ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็จะพามาซ่อมเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้านะครับเนี่ยรุ่น Locket นะครับยี่ห้อ Locket หรือยี่ห้ออื่นก็ได้ถ้าเป็นรุ่นนี้นะฮะเป็นรุ่นประมาณคล้ายๆกันนะครับเอาใบพัดออกนะครับก่อนอื่นต้องเอาแบตเตอรี่ออกด้วยนะครับ เอาแบตเตอรี่ออกให้เรียบร้อยก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกา ต่อไปนะครับขั้นตอนนี้สำคัญนะครับเป็นเกลียวอยู่กับแกนหมุนออกมาเลยครับหมุนทวนเข็มนาฬิกา ถ้ารุ่นใหม่นี่ก็ยังหมุนง่ายถ้าเราใช้ไปนานๆหมุนยากเราก็อาจต้องใช้อุปกรณ์ช่วยนะครับอันนี้หมุนทวนนะครับออกนี่หมุนทวน ออกสักระยะแล้วก็จะหมุนได้นะครับ สำคัญคือเราต้องล็อกล็อกตัว ตัวกันไว้ข้างในนะครับ นี่นะครับตัวนี้คือตัว ที่ล็อกใบมีดนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้ล็อกนี้ไม่ต้องอะไรไปดึงมาเลยมันสวมกันเฉยๆนะครับ แรงนิดนึงนะครับออกมาแล้วนะครับนี่นะครับดูภายในนะครับ มาดูภายในคือเขาจะมีร่อง ร่องไว้สำหรับล็อกกับ ตัวน็อตนะครับเนี่ยซึ่งน็อตตัวนี้ก็จะอยู่ใน แกนมอเตอร์นะครับตัวนี้ ก็จะล็อกกันพอดีดูเหลี่ยมเลยให้เรียบร้อยนะครับเวลาเราจะใส่เข้าไปนะครับ ตัวนี้มันหมุนปรับระดับได้นะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เราจะปรับสูงต่ำใบมีด ไปตรงนี้นะครับนี่ครับตัวนี้ออกได้ละ แล้วก็ตัวมอเตอร์นะครับปัญหาของเราก็คือส่วนใหญ่หนึ่งคือมอเตอร์จะเสียใช้ไปนานหรือว่า บางครั้งนะครับมอเตอร์ไม่เสียแต่สายไฟขั้วนี้จะหลุด ใช้ไปนานเนี่ยตัวนี้จะ มีการสึกหรอทำให้มอเตอร์นี้ดิ้นเวลาเราใช้งานนะครับ ด้วยแรงตัดต่างๆนี่มอเตอร์มันจะ บิดตัวทำให้ขั้วไฟนี่ขาดหรือว่าหลุด ต้องเช็คดูก่อนว่ามอเตอร์มันเสียไหมนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องถอดมาน็อตน็อตที่ใช้ถอดตัวนี้ก็แค่มีน็อตอ่ามีสกรูหนึ่งสอง สามสี่ ห้าตัวนะครับห้าตัวกับตัวนี้นะครับถอดแค่ห้าตัวแล้วก็แกะออกมานะครับ แกะหมดเลยอันนี้ผมแกะเรียบร้อยผมซ่อมแล้วผมติดเปลี่ยนมอเตอร์ใหม่เข้าไปแล้วนะครับ อ่าปรากฏว่าปัญหาไม่ใช่มอเตอร์ไม่ได้เสีย มอเตอร์ไม่ได้เสียแต่ว่าเป็นขั้ว ขั้วก้นนี่มันขาดแต่ยังไงก็เปลี่ยนถอดแล้วก็เลยเปลี่ยนมอเตอร์เลยนะครับ ก็สั่งมอเตอร์รุ่นนี้มาครับ สั่งมอเตอร์รุ่นอ่าที่ใช้ซ่อมนี่มาเลยนะครับใส่กันได้พอดีนะครับปรากฏว่ามอเตอร์ตัวนี้ไม่ได้เสียนะครับเพียงแต่ว่าขั้วสายไฟตรงนี้มันถูกบิด ด้วยแรงบิดของมอเตอร์แล้วมันไม่นิ่งมันก็ทำให้ขั้วขั้วนี้ขาดนะครับปัญหาของมัน ฉะนั้นแก้ปัญหาคราวนี้เราก็คือเอา ก่อนที่จะประกอบเอากาวกาวยางนะครับ กาวยางตัวนี้ กาวยางกระป๋องนี่แหละครับ ติดเข้าไป ให้มันติดกับตัวฝาครอบ ล็อกมอเตอร์ให้แน่นนะครับทีนี้ไม่ให้มันดิ้นนะครับลองดู อ่า ตัวติดติดกาวยางนี่คือเวลาแกะเขาแกะได้แต่ว่าเวลาประกอบเข้าไปช่วยเพิ่มแรงให้มัน ล็อกให้แน่นขึ้นนะครับโอเคนะครับทีนี้เราก็จะประกอบนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เป็นเทคนิค ในการถอดและประกอบนะครับ ลองครับประกอบแล้วนะครับ อ่าทำงานครับ ทำงานเรียบร้อยนะครับ เนี่ยใช้งานได้ มอเตอร์ทำงานได้ เพราะว่าเราทำขั้วใหม่ต่อขั้วให้ อ่า ให้แน่นหนาขึ้นนะครับแล้วก็ล็อกตัวมอเตอร์ โดยการยึดกาวอยู่กับฝาครอบให้มันแน่นๆไม่ให้มันดิ้นนะครับ ก็คลิปเป็นเทคนิค ในการที่ถอดและประกอบ เครื่องใบมีดนะฮะตัวนี้ดูนะครับท่านผู้ชมครับตัวนี้มันจะมีร่องนะฮะ ไอตัวฝาครอบมันจะมีร่องซึ่งมันจะไปสวมกับน็อตที่อยู่ข้างในรองรับพอดีนะครับ เราต้องเวลาใส่ก็ต้องดูว่ามันถูกเหลี่ยมไหมนะครับ อันนี้ไม่ต้องหมุนนะครับตัวแรกนี่ใส่ฝาครอบนี่ดันเข้าไปเลย ดูเหลี่ยมอ่า น็อตกับฝาครอบมันตรงกันนะครับมันเป็นร่องของน็อตอยู่แล้วนะครับ ใส่เข้าไปนะฮะ โอเคนะฮะ ขยับดูอ่าไปได้ด้วยกันนะครับคือตัวนี้ก็จะหมุนไปกับแกนมอเตอร์นะครับ เสร็จแล้วเราก็จับไว้เอามือจับไว้เฉยๆครับมือจับไว้ตรงฝาครอบเสร็จแล้วก็หมุนตัวที่ ล็อก ตัวล็อกเอ่อฝาไอ้ตัวล็อกใบมีดนะครับ ตัวนี้เป็นเกลียวครับตัวนี้จะเป็นเกลียวนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้หมุนเกลียวเข้าได้นะฮะ หมุนตามเข็มนาฬิกาก็จะเข้านะครับ ก็จะเป็นการหมุนเข้า หมุนทวนก็จะหมุนออกนะครับ อ่าหมุนลงไปเลยนะครับ อืม ใช้เครื่องมือช่วยก็ได้ หมุนเข้าไปให้ ก็จะ พอดีกับฝาครอบนะครับร่องเขาก็จะมีพอดีเลยนะครับ อ่าก็จะลงในร่องพอดีนะครับ โอเคนะครับ อ่าจะเราจับฝาครอบไว้นะครับขณะที่หมุนเราก็จับฝาครอบอย่าให้มันหมุนตามนะครับ โอเคอันนี้เข้าแล้ว อ่าสนิทแล้วนะครับ ทีนี้ก็ใส่ใบมีดนะครับใบมีดนี้ใส่ได้เลยมันจะมีตัวล็อกอยู่สี่ตัวนะครับสี่มุมใส่ล็อกเข้าไป ใส่แหวนนะครับ ใส่แหวนเข้าไป ใส่น็อตตัวปิด ตัวล็อกไว้ข้างนอกอีกตัวหนึ่งนะครับ หมุนเข้าไปได้นี่ครับประแจเบอร์แปด หมุนเลยนะครับหมุน ขณะที่หมุนเราก็ตัวล็อกตัวจับตัวฝาครอบไว้ไม่ให้มันหมุนนะครับ ให้หมุนตามนะฮะ ล็อกแล้วนะครับหมุนเข้าไป หมุนให้แน่น พอตึงมือนะครับเพราะตัวนี้ ตัวนี้จะมีปัญหาในการหลุดเพราะว่ามันจะ เกลียวกับการหมุนเนี่ยมันจะ ไปด้วยกันนะครับทิศทางการหมุนแล้วก็ทิศทางเกลียวหมุนเข้ามันไปด้วยกันมันจะไม่หลุดนะครับ อ่า เรามาทดสอบการหมุนนะครับทีนี้ ใส่แบตเตอรี่แล้ว ทดสอบการหมุน โอเคทำงานได้นะครับ นี่คือการวิธีการถอด และประกอบใบมีดเครื่องตัดหญ้านะครับเครื่องตัดหญ้า ไฟฟ้านะครับ ยี่ห้อ Locket หรือยี่ห้อใดก็ได้ที่มีลักษณะเดียวกันที่ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับถ้าสนใจอยากซื้อไปใช้สนับสนุนช่องเราก็ กดซื้อได้ตามลิงก์จะผ่านไปที่ Lazada นะครับจากที่เราประกอบนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับติดใบมีดเสร็จแล้วเราก็จะมาทดสอบการตัดว่าจะใช้งานได้ไหมนะครับรุ่นนี้เป็น ใบมีดขนาดแปดนิ้วนะครับ ต้องแปดนิ้วนะครับถ้าหกนิ้วก็จะเล็กกว่านี้แล้วก็ตัดไม่ค่อยสะดวก อันนี้เหมาะสำหรับงานบ้านงานบ้านงานสวนอยู่ในเมืองนะครับอยู่ในชุมชนว่าไม่รบกวนเสียงเสียงไม่รบกวนเพื่อนบ้านนะครับการตัดก็พอใช้ได้นะครับ ที่จริงแล้วจะมีตัวตัวครอบบังบังอีกนิดนึงนะครับตัวบังใบแต่ว่าตอนนี้เราทดสอบครับว่าจะใช้งานได้ไหมลองดูครับ ครับก็ ทดสอบก็ถือว่าใช้ได้นะครับหญ้าขนาดแข็งๆก็ยังตัดได้อยู่นะครับ แต่หญ้าธรรมดาหญ้าอ่อนๆนี่ยิ่งสบายครับตัดง่ายที่สำคัญครับเวลาตัดหญ้านะครับอย่าลืมแว่นตาที่สำคัญที่สุด เพราะว่าถึงจะเป็นเครื่องไฟฟ้าแรงไม่เยอะเหมือนเครื่องยนต์แต่ว่าถ้ากระเด็นเข้าตาก็อันตรายได้นะครับสำคัญมากเลยทีเดียวนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดช่วยกดติดตามนะครับ กด subscribe ช่องของเราด้วยเราจะมีเทคนิคดีๆมาแนะนำแล้วคลิปหน้าเราจะนำเสนอเรื่องของ ซื้อแบตเตอรี่ยังไงนะครับแบตเตอรี่ลิเธียมเครื่องใช้ไฟฟ้ายังไงให้ใช้กับเครื่องมืออื่นได้นะครับเดี๋ยวจะมีเคล็ดลับมาแนะนำครับสำหรับคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ